ขอเจริญพรญาติโยมและกราบนมัสการพระภิกษุทุกรูป วันนี้กระผมอาตมาภาพจะมากล่าวถึงเรื่องมังสะ 10 อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ เนื้อที่พระไม่ควรฉัน 10 อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ได้มีเหตุมีผลแตกต่างกันไปซึ่งได้แก่ 1. เนื้อมนุษย์ พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ว่ามนุษย์เป็นชาติพันธุ์เดียวกันมีความเสมอภาคซึ่งกันและกันมีความเป็นคนเหมือนกัน พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ว่าพระภิกษุรูปใดฉันเนื้อมนุษย์ต้องอาบัติทุลัจใจ ข้อ 2 ข้อ 3 ช้างและม้าเป็นสัตว์ของพระเจ้าแผ่นดิน ม้าเป็นพาหนะของพระเจ้าแผ่นดิน แม้กระทั่งช้างในบางครั้งบางคราทรงบัญญัติไว้ว่า หากพระรูปใดฉัน ต้องอาบัติทุกกฎข้อ 4 เนื้อสุนัข สุนัขเป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวของมนุษย์มากที่สุด มีคุณกับมนุษย์ และเหตุอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้เพราะสุนัขเป็นสัตว์ที่สกปรกไม่ควรฉัน หากพระรูปใดฉัน ต้องอาบัติทุกกฎข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 และข้อ 10 นี้เนื้อหมีงูเนื้อสิงโตเนื้อเสือดาวเนื้อเสือเหลืองเนื้อเสือโคร่งจำพวกนี้อันตรายถึงแก่ชีวิต พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ว่า หากพระรูปใดฉันเนื้อเหล่านี้ต้องอาบัติทุกกฎมังสา 10 ประการนี้ที่อาตมาภาพได้พูดเพราะว่าเป็นพระบัญญัติของพระพุทธเจ้าได้ทรงห้ามไว้หากพระรูปใดฉันต้องอาบัติและเนื้อ 10 อย่างนี้เป็นเนื้อที่พระภิกษุไม่ควรฉันเป็นอย่างยิ่งชนิดนี้แล